สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆที่ตั้งใจแบ่งปันแนวทางตัวเลขจากข้อมูลและสถิติต่างๆเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจค่ะเราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ของทุกสัปดาห์นะคะใครที่แวะมาใหม่ก็กดติดตามไปได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆวันนี้แอดมาพร้อมกับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 แต่ก่อนที่แอดจะพาเพื่อนๆไปดูตัวเลขประจำงวดนี้นะคะแอดขอย้อน พาไปดูผลรางวัลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่ผ่านมาหมายเลขที่ออกก็คือ 294 269 นะคะ 3 ตัวท้ายคือ 269 2 ตัวบนคือ 69 2 ตัวล่างคือ 42แต่ถ้าเราดูจากผลรางวัลของกลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะเป็น 29 นะคะ ต้องบอกตามตรงนะคะว่างวดที่ผ่านมาแนวทางที่แอดวิเคราะห์ให้โดยที่เน้นไปที่เลขเด่น 8 แล้วก็รอง 3 นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเจาะทั้งกลุ่มเลข 3 ตัวที่แอดให้ไว้นะคะพลาดหมดทุกตัวเลยนะคะแอดก็ต้องออกมายอมรับตรงนี้เลยนะคะว่างวดที่แล้ววิเคราะห์พลาดจริงๆค่ะใครที่ติดตามแนวทางแล้วผลไม่เป็นไปตามคาดแอดก็ต้องขออภัยอย่างจริงใจเลยนะคะแอดเองก็เสียดายค่ะเพราะว่าตัวเจาะที่แอดวิเคราะห์ให้นะคะก็จะมีเลข 2 3 นะแต่ว่าผลรางวัลของ2ตัวล่างของกลุ่มเลข4ตัวออก42นะคะแล้วก็ตัวเจาะอีกตัวหนึ่งนะที่แอดให้ก็คือเลข82แต่ว่าผลรางวัล ของ2ตัวล่างของกลุ่มเลข6ตัวออก29ก็ยอมรับนะคะว่าพลาดแบบเฉียดไปเฉียดมานะคะ FC แต่ในขณะเดียวกันแอดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจจากแฟนๆนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันไม่ว่าผลรางวัลจะออกมาแบบไหนก็ตามนะคะบางงวดอาจจะมีตัวเลขที่พลาดแต่แอดก็จะพยายามวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะการลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงนะคะการใช้วิจารณญาณจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ แอดขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าตัวเลขที่แอดนำมาเสนอทุกครั้งเป็นแค่เพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะไม่สามารถรับประกันผลได้ 100% นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและพิจารณาอย่างมีสตินะคะ ในบางครั้งมันก็จะขึ้นอยู่กับที่ดวงของแต่ละบุคคลประกอบกันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้มีแรงทำคลิปดีๆมาแบ่งปันให้ FC ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ และถ้าเพื่อนๆรับชมจนจบโดยไม่กดข้ามโฆษณาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำใจที่สำคัญอย่างหนึ่งแอดก็จะได้นำรายได้นี้มาต่อยอดในการพัฒนาแนวทางแล้วก็คลิปให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ในช่วงนี้เราเริ่มเข้าสู่หน้าฝนกันแล้วนะคะยังไงก็ฝนตกแทบทุกวันเพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะใครที่ไม่สบายแอดขอให้หายไวๆนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภเข้ามาในเร็ววันเดี๋ยวเราไปติดตามแนวทางกันนะคะว่าแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 จะมีแนวทางอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2568
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ